พอไปถามปุ๊บพระพี่เลี้ยงบอกเณรเล่นเรียบร้อยเออ
ใส่บาตรวันจันทร์ร่วมกันนะคะ
พระอาจารย์มาโรงเรียน ฉันก็รับ
มะม่วงดกมากเลยนะคะ
อาจารย์ เชิญพระองค์ชมแค่ครั้งหนึ่งก็พอแล้ว พระอาจารย์บอกไม่เป็นไร แต่เวลาสุขภาพ อาจารย์ต้องการแค่นี้ สุขภาพแข็งแรงจะได้อยู่วัดภูเขาไปนานๆอยากเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พระพุทธเจ้าไปเหมือนกัน ต้องเวลา มีเวลาก็ได้ อ่านหนังสือเขียนหนังสือ เอาปัญญามาแบ่งปันประชาคมโลกจะมาอะไร ตอนนี้ทั้งชีวิตต้องการแค่นั้น ต้องการสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ดื่มน้ำเปล่าก็ได้ นอนบนแคร่ไม้ไผ่ก็มีความสุข แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีกินไวน์แก้วละแสนก็ไม่อร่อย นอนบนเตียงหนา ฟูกหนาหนาอุ่นๆมูลค่าไปสองสามแสนแต่ก็นอน เพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญมาก อารมณ์เคยตัวสุขภาพ ความไม่มีโรคเป็นโชคของชีวิต และเวลา ผมก็เลยบอกว่าสำหรับผู้มีปัญญา ยิ่งเขาอายุยืน ประโยชน์ก็ยิ่งเยอะ อายุยืนเพื่อสร้างประโยชน์ที่ยิ่งยง แต่สำหรับคนพาล อายุยืนก็เพื่อสร้างความหายนะที่หลากหลาย ไม่เหมือนกันนะ ปัญญาชนอายุยืนเพื่อทำประโยชน์ยั่งยืน ปัญญาชน อายุยืนเพื่อทำประโยชน์ที่ยิ่งยง คนพาลอายุยืน
อิชิตังปฏิตังตุมหัง
เพื่อทำประโยชน์น้อย
ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ
ฉะนั้นพระอาจารย์
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ได้ปัญญา
จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ
เรามีการเทศสี่พัน
ระโสยะถา
อภิวาทนาเสียเลส
สานิจังพุทธาป
เนียจังวุธาป จายโน
จายโน
จัตตารุ
จัตตารโอธัมมา
ธัมมา วาทันติอายุวันโน
ทันติอายุวันโนสุขัง
สุขัง
พลัง
อาจารย์ได้ไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สุด บรรยายจบท่านอธิการบดีเอาหนังสือที่ระลึกมาให้ด้วย กลับมาในรถ
นำบุญมาฝากทุกท่านนะ ขอให้เช้ามา ตื่นเช้ามาวันนี้ วันจันทร์ หน้าตาสดใส และมีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกเทิน ข้อคิดวันนี้ให้ท่านเป็นคนรับผิดชอบ คนหลายๆคนไม่ชอบที่จะรับผิดชอบ ปฏิเสธงาน ปฏิเสธความรับผิดชอบ เขาก็เลยไม่มีโอกาสก้าวหน้า เขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะรวย แต่คนรวยนั้นอาสาทำงาน เป็นคนที่รับผิดชอบงาน อาสาในงานต่างๆที่ยังไม่เคยได้ทำ แล้วก็เป็นงานที่ท้าทาย เขากล้าที่จะรับผิดชอบงานใหม่ๆ เขาก็มีโอกาสและก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยเจริญเติบโต ผิดกับคนที่ไม่รับโอกาสนี้ เขาก็ไม่มีโอกาสรวย แล้วก็ไม่มีโอกาสโต เพราะว่าเขากลัวเรื่องความรับผิดชอบ ใครให้งานใดๆก็จะเอ่อไม่สบายใจ แล้วก็ไม่อยากจะรับงาน แล้วก็ปฏิเสธหาข้ออ้าง อ้างเป็นประจำว่าพอดีบังเอิญ อ่า พอดี อ่า ลูกไม่สบายไปไม่ได้ พอดีแฟนไม่สบายไปไม่ได้ พอดีจะต้องไป อ่า พาแม่ไปโรงพยาบาล พาคุณพ่อไปงานต่างๆ ก็เลยปฏิเสธงานที่คนอื่นที่เขารับมอบหมาย เรียกว่าเป็นคนที่หนีความรับผิดชอบ คือไม่อยากรับผิดชอบกิจการใดๆ ชอบความสบายอยู่ในคอมฟอร์ตโซน ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโต แต่ถ้าเรารับอาสาทำงาน เราก็ก้าวหน้าก็เหมือนกับทำงานในวงราชการ ถ้าคนไหนมีอัธยาศัยไมตรีดี มีการรับเอ่ออาสาเจ้านายว่างานนี้งานนี้หนูทำเองโดยที่เขาไม่ได้ออกปาก เด็กคนนั้นก็จะก้าวหน้าได้สองขั้นสามขั้น มากกว่าคนอื่น ซึ่งเจ้านายใช้ให้คนนี้ทำก็ไม่เอา ไม่สบายปวดหัวปวดท้อง เอาข้ออ้างมาสารพัด เขาก็เลยไม่ก้าวหน้า เขาก็เลยย่ำอยู่กับที่ แล้วก็ยากจนไม่ร่ำรวย แต่คนที่รับผิดชอบกระตือรือร้นอาสางานต่างๆนานา เขามีโอกาสก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีโอกาสรวย เป็นคนที่รวยได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อคิดวันนี้ให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ รับผิดชอบ แล้วการรับผิดชอบเนี้ย รับผิดชอบในทุกๆสิ่ง เหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เกิดความล้มเหลวเราก็ไม่ต้องไปโทษเหตุการณ์ไม่โทษสถานการณ์ไม่ต้องไปหาคนผิดคนถูกว่าทำไมฉันจะต้องเป็นแบบนี้ใครนะที่ทำให้ฉันเดือดร้อนให้ฉันเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปโทษคนอื่นให้เรารับผิดชอบตัวเองเพราะว่าตนเองอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์นั้นๆจึงได้เกิดเรื่องราวนั้นๆถ้าตนเองไม่อยู่ในนั้นก็ไม่เกิดเรื่องราวที่ผ่านมาที่ประสบพบมาเพราะนั้นให้เราจงยิ้มรับ สถานการณ์ที่มาเราก็ขอบคุณนะขอบใจนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราได้บทเรียนเราก็นำบทเรียนนั้นมาเรียนรู้แล้วก็ก้าวหน้าเดินต่อลงมือทำแก้ไขแก้ไขลงมือทำแล้วเดินต่อก็ขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์นั้นอย่าไปโทษว่าใครผิดใครถูก เป็นคนที่ถ้าเรามัวแต่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บหรือไปหาว่าใครผิดใครถูกคนนั้นไม่มีความรับผิดชอบแต่ถ้าเรารับผิดชอบเราเออไม่เป็นไรฉันน่ะอยู่ตรงนั้นเองฉันก็เป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์นั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเราก็ให้อภัยตัวเราเองเราไม่โทษตัวเองแต่เรารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละคือ การฝึกเป็นคนรับผิดชอบพอเราเป็นคนรับผิดชอบแล้วเราก็จะไม่ไป ต่อว่าต่อขานใครไม่ไปหาว่าใครผิดใครถูกเราก็จะเป็นคนที่ คนที่ชอบที่คนเขามาชื่นชอบเราแล้วก็เจ้านายก็ให้งานเราแล้วเราก็จะเจริญก้าวหน้าแล้วก็โตไวร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ